สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมอยู่ที่เชียงใหม่นะครับ ผมจะพาท่านผู้ชมมาเที่ยวถ้ำเมืองออนนะครับ อยู่ที่อำเภอเมืองออนจังหวัดเชียงใหม่นะครับ อยู่ไม่ไกลจาก น้ำพุร้อนสันกำแพงนะครับ ทางไปเอ่อแม่กำปองนะทุกคน ไปเราไปชมถ้ำ ข้างบนกันว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง ไปทุกคน บรรยากาศร่มรื่นดี ซึ่งเราจะเดินผ่านบันได พญานาคนี้นะครับหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดขั้นนะทุกคน หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดขั้น เพื่อไปยังถ้ำนะ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดขั้นนี้ยังไม่รวมกับที่เราต้องเดินลงไปยังถ้ำอีกนะครับผม เหนื่อยละ ไปนี่ทุกคนเหลืออีก อึดใจเดียว จะถึงทางลงถ้ำแล้วครับผม ทางขวาไปถ้ำทางซ้ายไป หลวงพ่อทันใจ นี่ถึงถ้ำแล้ว ว้าว อันนี้จะเป็นอัฐิ ครูบาเจ้าศรีวิชัยนะครับท่านผู้ชม นักบุญแห่งล้านนาไทย อยู่ตรงปากถ้ำนะ ก็เดินขึ้นมาไม่ไกลนะครับทุกคน นี่ นั่นลานจอดรถไม่ไกลครับ แต่ก็เหนื่อย เหนื่อยเอาเรื่องเลยแหละ ถ้ำเมืองออนแห่งนี้ชื่อเดิมชื่อว่า ถ้ำดอยศิลานะครับ อยู่ที่อำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ ภายในถ้ำบรรจุพระเกศาของพระสมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ซึ่งบรรจุอยู่ในพระธาตุเรียกว่า พระธาตุนมผา พระธาตุนมผานะครับ ซึ่ง นับว่าเป็นพระธาตุที่แปลกมาก ไปเราไปชมข้างในถ้ำมัน ปากถ้ำนี้เย็นครับทุกคน สัมผัสถึงความเย็นแล้วก็มีบันไดลงไปแบบนี้ครับ เราก็จะได้ลอดโขดหินตรงนี้ด้วยนะ คือมันชันมากท่านผู้ชม ชันมาก เย็นครับ นี่ จุดพีคอยู่ตรงนี้เหรอ อุ้ย เดี๋ยว ตั้งหลักก่อน อุ้ย เออ ข้างในก็มีไฟแสง ส่องแสงสว่าง น่าจะพอเห็นอยู่นะ เห็นวิว ผนังถ้ำอยู่นะครับทุกคน มีบันไดน่าจะประมาณ ห้าสิบหกสิบ ขั้นได้นะ หรือว่าหนึ่งร้อยก็ไม่รู้ ซึ่งมันก็ยังมืดอยู่ดี เดี๋ยว เรามาถึงจุดแรกกันแล้ว ว้าว ทุกคนดูด้านล่างเลย ว้าวจริง ตรงนี้คือ ถ้ำฤาษีหรือเปล่า เห็นฤาษี เห็นมีฤาษีอยู่ นักท่องเที่ยวก็มาเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมหาไฟฉายก่อน มา เรามีแสงสว่างเพิ่มละ ไปชมกันต่อ นั่นนะครับจะเป็นพระธาตุอยู่ด้านล่างนั่นทุกคน ต้องเดินผ่านบันไดไปอีกแล้ว ไม่ใช่อะไรหรอก อ่า บางที่กลัวมีงูอ่ะ งูถ้ำอ่ะท่านผู้ชม เหมือนกับถ้ำผาไทยอ่ะ ที่ลำปางนะครับ มีงูถ้ำด้วย ก็เลยกลัวเลยที่นี่ ข้างบนนะ ลอดถ้ำ ลอดถ้ำตรงนี้ <laughs> สลับซับซ้อน มีบันไดลงถ้ำก็ไกลอยู่นะครับทุกคน เป็นหลายชั้นนะ นั่นน่ะ อันนี้คือรูอะไรนะ มีเกล็ดเพชร หินน้ำย้อยตรงนู้นมีเกล็ดเพชร ไดโนเสาร์ ตรงนี้เหรอ คือไดโนเสาร์ ว้าว อันนี้จะเป็น พระกรุณาไสยญาตินะครับท่านผู้ชม นี่ ทางลง วอร์มร่างกายมาให้ดีๆนะ warm up มา แล้วมาผจญภัยกัน คนแก่ผู้สูงอายุก็ มันค่อนข้างที่จะยากนะครับสำหรับการเดินขึ้นลงบันไดตรงนี้ มันจะมีสองทางทางด้านนี้กับ ด้านนี้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไป ด้านนี้ก่อน ด้านหลัง พระกรุณาไสยญาตินี้นะครับ อันนี้คืออะไร ทำไมมีรอยฝ่ามือเยอะ อ๋อ รอยฝ่ามือตรงนี้ก็น่าจะนี่เป็นดินโคลนตรงนี้หรือเปล่า น่าจะใช่นะครับท่านผู้ชม ตรงดินโคลนตรงนี้แล้วก็เอามาแปะ ฝ่ามือบนผนัง อืม อันนี้น่าจะเป็นที่พระท่านมา วิปัสสนาหรือเปล่าตอนตอนเย็นนะครับ ตอนกลางคืน หลังจากนักท่องเที่ยวกลับหมดแล้วอ่ะ นี่นะ น่าจะเป็นถ้ำลึกพอสมควรเลยนะ นู่นขึ้นไปข้างบนนู่นอีกทุกคน อันนี้เป็นน้ำตกนมผา น้ำตกนมผา มีทางขึ้นไปข้างบนนู้น แต่ว่า ไม่มีไฟนะครับ สงสัยเจ้าหน้าที่จะให้ชมแค่นี้ เดี๋ยวเราไปชมอีกฝั่งกันท่านผู้ชมปะ เดินลงบันไดเริ่มร้อนแล้วทีนี้ ก่อนที่จะเข้ามานะเย็นนะ ตรงปากถ้ำเย็นมากท่านผู้ชม พระเจ้าลับแล ตรงไหนคือพระเจ้าลับแล ตรงนั้นเหรอ ประติมากรรม หยดน้ำ อันนี้ก็เป็นนักท่องเที่ยวก็ขึ้นไปอยู่นะเนี่ยท่านผู้ชม ทางขึ้นตรงนี้นะ กลัวว่ามันไม่สะดวก เราไม่ขึ้นไปดีกว่า เมื่อก่อนนะทุกคนสมัยก่อนนะจะมีบันไดเป็นไม้นะครับ หลังจากนั้นก็ได้บูรณะใหม่เป็นคอนกรีตนะครับ สะดวกสบายมากขึ้น นี่เมื่อก่อนเป็นไม้แบบนี้เลยเนี่ย ท่านผู้ชม นี่ก็คือ พระธาตุนมผา ที่บรรจุพระเกศานะครับของพระสมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับท่านผู้ชม อันนี้หินไลออน หินสิงโต เออสวยงามจริงๆ เป็นพระธาตุที่ไม่มีใครเสมอเหมือนนะครับ เป็น ธรรมชาติ มิได้มีการสร้างขึ้นแต่อย่างใดนะครับ ส่วนด้านนั้นก็จะมีพระอยู่เหมือนกัน ผมไม่รู้ว่าชื่อพระอะไรนะ ไม่มีป้ายบอก สง่างาม คอยดูนักท่องเที่ยว คอยปกป้องปกปักรักษานักท่องเที่ยวอยู่ข้างบนนู้นนะ หลวงพ่อ สง่างามเชียว เรามากราบไหว้ขอพรพระธาตุนมผากัน เพื่อความเป็นสิริมงคลนะท่านผู้ชม ส่วนข้างบนของพระธาตุนะครับท่านผู้ชมจะมีน้ำหยดนะครับ น้ำหยดลงมาจากก้อนหินตรงนู้นนะ ทำให้เกิดเป็นพระธาตุใหญ่ สวยงาม ไปเราไปต่อทางด้านนู้น นั่นทางที่บันไดที่ลงมานะท่านผู้ชม ตรงนู้นนะ สูงมาก เมื่อก่อนเป็นบันไดไม้น่าจะ น่ากลัวมากเลยอะ ถ้ำใหญ่นะครับโป่ง ถ้ำใหญ่โป่งโล่งนะครับ ทางด้านนี้ลึกอยู่ท่านผู้ชม อันนี้หัวเรือเหมือนกับลักษณะเหมือนหัวเรือ ไปชมด้านข้าง นี่นะครับ พระแม่ธรณี อันนี้จะเป็นช้างห้าหัว ช้างห้าหัว อันนั้นเป็นบัวพันชั้นนะครับท่านผู้ชม บัวพันชั้น ตรงไหน ตรงนี้หรือว่าข้างบน จะเป็นทางเดินสะดวกนะครับนี่ เป็น คอนกรีตนะท่านผู้ชม รอยเท้าพญานาคนะครับ สุภาพสตรีห้ามเข้า รอยเท้าพญานาค ตรงไหนคือรอยเท้า เป็นธารน้ำด้วยนะท่านผู้ชมธารน้ำตรงนี้ แต่ไม่รู้ว่าตรงไหนคือรอยเท้าพญานาคนะครับ นี่ไม่ใช่ฝ่ามือเอ่อ โบราณนะครับ ไม่ใช่ภาพเขียนสีโบราณนะ นี่รอยฝ่ามือจากดินนี่ สวยงามสง่าอยู่กลางถ้ำสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมมากๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ